เส้นทางอีกเส้นที่สวยนะครับ ก็ จะเป็นเส้นนะครับ เส้นทาง เลียบ ทะเลบางเก่า เนี่ย ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศก็ดีนะครับ มี ต้นมะพร้าว เช้าๆแบบนี้นะครับ <laughs> อยากให้เรามาปั่นดูนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะหันกล้องไปข้างหน้า เนี่ย บรรยากาศดีมากนะครับ เนี่ย เป็นทะเลนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถนนใหญ่ ครับ ทีนี้เนี่ย มันจะเป็นช่วงๆนะครับ ที่มันเป็น ทาง ริมหาดครับ ก็มาลองปั่นได้เนาะ เนี่ย โอเค สิ้นสุดละ